เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวอุ้ย งามๆเลยค่ะงามๆเลย
ไส้เดือนเนี่ย
ไปเบิ่งพ่อใหญ่เรื่องเพิ่นหาเหยื่อค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามา ตีเบ็ดหน้าป่าโอ้มา ที่เหยื่อหน้าป่า หาเหยื่อก่อนค่ะ บ่ซับหากอันนี้เพิ่นบ่
บ่สับ
บ่ซับหากหญ้าหากไม้เพิ่นบ่
คงเคลียร์ไปสิ
หาเหยื่อก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปย่งเบ็ดปลานิ่นไปเบิ่งปลาไปเฮ็ดกับข้าวปลาหน้าป่าค่ะมื้อนี้มาหน้าลุงลัง มาหอบเฟือง มันมักอยู่เนาะอันนี้เนาะมันมักกินเศษอาหารเนาะ ไส้เดือน
อ่ะพอละ
ไปพี่น้อง เบิ่งชายพี่น้องเบิ่ง สวนหยาดค่ะสวนหยาด วัด มีแต่ของกินค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปพอกันอยู่หน้าลุงลัง ลืมบวชสลิงปิง <laughs> ดกๆสวยๆค่ะ ลืมบวชสลิงปิงเนาะ ตะลิงปิง โอ้ยดอกสวยบ่พี่น้อง ดกๆเนาะไปค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นตีเบ็ดเนาะตีเบ็ด พายุเขาค่ะ เขาเพิ่นหมอบลาบขับแก้วสักกะวานหมดละ
หลายคนก็บ่โดนหมอบ่คงมือแล้ว
หมอบลาบขับแก้วสักกะวานหมดละค่ะมันพอบานย่างก่อนเดี๋ยวเขาสิพาไปทิดเบ็ดเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ฝนตกมืดคืนค่ะ พากันมาหอบเฟือง เลยแวะเบิ่งปลาหน้าป่าน้ำประเทือมันได้กิน พอบานย่างก่อน ไปค่ะไปพอกันอยู่น้องสา มาถึงแล้วค่ะไม้ของเรา พอบานกำลังเตรียมเบ็ดอยู่ เฮ้ย ฝนกระลิ่นหนาวก็หนาวพี่น้อง เอามาเกี่ยวให้ FC บ้างน้ำแน่ เอาใส่อันตัวใหญ่ๆนั่น
นี่
ใส่กันนะบ่ หันมานี่แน่ วิธีเกี่ยว
จับมา เดินตัวหน่อยใช่ไหม
พร้อมแล้วโยนเลย ค่ะเบิ่งรอดตรงกันพี่น้อง
บ้านเขารอฟังบ้องคือว่า เริ่มใส่
เฮาบ่ได้เอาเหยื่อมาหว่านนำเนาะ
โอ้ยเหยื่อหวานแฮงบ่กินเลย
บ่
เหยื่อตัวน้อยโพดบ่มันบ่เห็น
มันบ่เห็นเหยื่อ จะคือบ่ตัวใหญ่ซั่นใจ
มันได้เขากินตัวนึงเนาะเขาเลย บอกเนื้อตลอด ดูใจเขาจะเขากินตัวนึงเขากินเลย
ถ้ามีตัวหนึ่งเห็นติ หาของก่อน
บ่มันเขาเนาะ คือบ่กิน เปลี่ยนเหยื่อใหม่ เหี่ยวจัง
ค่ะเดี๋ยวถ้าเปียกอะ
บ่มักเหยื่อหน่อย
เปลี่ยนเหยื่อใหม่ก่อนพี่น้อง เหยื่อน้อยอาหารมันบ่ กิน ฝนก็มาเพราะฝน น่าจะแม่น ฝนตกบ่หรือจั่งใดปลาบ่กินเหยื่อเลยพี่น้อง
ถ้าถึงเรื่องรอนเลยนะ
กังน้ำบ่นี่
บ่ เราก็ต้องอยู่มันก็เลยมันก็เลย
สวยอยู่นะใส่นี่ เอ้าคือบ่ใส่คู่โลด
บ่มันอยู่ เอ๊ะเรื่อง
ไม้แหลกได้แล้วค่ะ บ่เห็น แต้มแรกของเฮาค่ะ ฮะ ใส่ถุงบ่ แต้มที่สองค่ะแต้มที่สอง นี่จะใส่กำลังงามเลยเนาะ โอ้เพิ่นมักตัวใหญ่ๆเนาะเพิ่นบ่มักตัวน้อยเนาะ ได้สองแต้มนะคะ เดี๋ยวแต้มที่สามเป็นจังได เอานี่อีปูตัวหนึ่งพี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวที่ชอบ
ตั้งกล้องไว้ก่อน เดี๋ยวสิเก็บ นี่ตัวนี้ก็บักใหญ่เนาะ พอดีงามเนาะ แต่กำลังงามเลย
โอ้ก็พูดได้ไม่ใส่นี่
เอามันไตมาเอาหันเอาไปแล้วบัด เอา ขนาดเขาหาว่าหายแต่ของยังมีปัญญาจับ ยันบักหนึ่งเนาะ
เอาตัวหกตัวน้อยเพิ่งชีวิต
เออเอาจะหกตัว นี่ค่ะ ไปสามหน่อย สามแล้ว